ชาวลัคนาราศีสิงห์1-29 กุมภาดวงชะตาเป็นไงกันบ้างครับก่อนอื่นอาจารย์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับสวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์ ช่วงนี้1-15 กุมภา 15-29 กุมภาจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับ1-15 กุมภาชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพ มีเกณฑ์เจ็บป่วยมีเกณฑ์ผ่าตัด นะครับจะต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับเนื่องจากดาวเจ้าเรือนของคุณนั้นเจอดาวคู่ศัตรูนะครับประกอบกับดาวที่มาประกอบช่วยเหลือนั้นเดินเร็วองศานั่นหมายถึงว่าการเริ่มต้นการเจรจาธุรกิจมันจะเข้ามาแบบกระทันหันจะต้องระมัดระวังคำพูดจะต้องระมัดระวังการเจรจาให้ดีอาจจะถูกต่อรองถูกทดสอบถึงความสามารถถึงประสิทธิภาพในการเริ่มต้นของชาวลัคนาราศีสิงห์ฉะนั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ให้มากๆนะครับ แค่ 1-15 กุมภาในการเริ่มต้นของชาวราศีสิงห์ก็มาแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยหลังจาก 15 ถึง 29 กุมภา จะเริ่มคลี่คลายขึ้นหุ้นส่วนคู่ครองหรือคนใกล้ชิดจะมีส่วนร่วมที่ทำให้คุณผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้การเริ่มต้นร่วมกันนะครับการเจรจาต่อรองโดยมีหุ้นส่วนหรือคู่ครองหรือคนใกล้ชิดไปด้วยกัน แล้วมีผลประโยชน์ทั้งผู้ให้และผู้รับจะทำให้คุณสำเร็จได้ในการเริ่มต้นของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับจริงๆต้องบอกนะครับคู่ครองคนใกล้ชิดเขาก็ระวังให้คุณ อยู่แล้วหุ้นส่วนเขาก็ ตรวจสอบให้คุณอยู่แล้วแต่การทำอะไรช่วงนี้ชาวราศีสิงห์จะต้อง วินวินทั้งสองฝ่าย นะครับได้ผลประโยชน์ร่วมกันทุกอย่างก็จะสำเร็จหมดนะครับส่วนในเรื่องการเงินจะเหมือนกับช่วงแบ่งเป็น2ช่วงเหมือนกัน1-15ระมัดระวังเรื่องการเงินนะครับการเงินที่ชาว ราศีสิงห์จะถูกก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการถูกทดสอบการถูกตรวจสอบนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการเงินอาจจะต้องระมัดระวังแต่ในทางกลับกันอาจจะได้เงินมาจากการแก้ปัญหา ได้งานเป็นจ็อบเข้ามาทำให้ได้เงิน สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วง 1-15 กุมภาพันธ์นะครับหลังจาก 15 กุมภาพันธ์ไปแล้วนะครับจะมีเหตุที่จะต้องตัดสินใจกับการใช้เงินก้อนใหญ่ 15-29 กุมภาพันธ์นะครับเป็นการลงทุนเป็นการกล้าตัดสินใจนะครับร่วมกันในเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินก้อนใหญ่ ได้ทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นการลงทุนในแดนไกลหรือการซื้อเครื่องจักรหรือทำอะไรก็ตามมีโอกาสนะครับแต่มันช่วง 15-29 กุมภาพันธ์ในเรื่องการใช้เงินฉะนั้นในทางกลับกันคุณอาจจะมีโชคมีลาภมีโอกาสได้เงินจาก ต่างแดนก็ได้เหมือนกันนะครับในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองคนใกล้ชิดของชาวราศีสิงห์ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักเพราะคู่ครองคนใกล้ชิดยังระมัดระวังให้คุณอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะ1ถึง15 กุมภา นะครับหลังจาก15ถึง29 กุมภาไปแล้วกลายเป็นว่า คุณจะต้องมีผลประโยชน์ร่วมกัน ถึงจะทำอะไรแล้วสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องงานและการเจรจาเพราะดาวที่ไปยังเดินเร็วอีกจะต้องเจรจาร่วมกันฉะนั้นคนเดียวจะเอาไม่อยู่แล้วคุณจะต้องเจรจาร่วมกับหุ้นส่วนด้วยถึงจะมีโอกาสสำเร็จนะครับฉะนั้นใครที่ยังไม่มีคู่ครองคนใกล้ชิดถ้าจะมีการ ตกลงเดินร่วมกันในช่วง15 กุมภาถึง29 กุมภาเป็นโอกาสที่ดีนะครับมี ผลประโยชน์ร่วมกันนั่นเองก็คือทั้งผู้ให้และผู้รับนะครับแต่ถ้าคนใดคนหนึ่งจะไม่เกิดผลนะครับในหลังจากวันที่15ถึง29 กุมภานะครับสำหรับคนที่มีคู่ครองคนใกล้ชิดอยู่แล้วจะเป็นในลักษณะของการต่อรองเจรจาช่วยกันมากกว่าในเรื่องธุรกิจนั่นเองนะครับ การเดินทางต่างประเทศมีโอกาสสูงสำหรับคู่ครองคนใกล้ชิดในช่วงต้นเดือน 1-15 กุมภาอาจจะมีเหตุที่จะต้องตัดสินใจร่วมกันเดินทางไกลร่วมกันก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานของชาวราศีสิงห์การงานยังเป็นงานเก่างานโครงการเดิมที่ยังจะต้องใช้ความต่อเนื่อง ผู้ใหญ่ที่สูงวัยหรือตระกูลยังมีส่วนช่วยในเรื่องเกี่ยวกับงานคำว่าตระกูลนี่คือเป็นงานรับช่วงมาจากต้นตระกูลหรือชื่อเสียงจากต้นตระกูลที่ทำมายังส่งผลดีช่วยเหลือคุณในเรื่องงานนั่นเองนะครับเพราะว่างานยังเป็นงานเก่างานโครงการลับ ยังสามารถใช้ได้กับ ราศีสิงห์นะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่เปิดเผยไม่ได้ก็ได้เหมือนกันงานช่วยคนก็ได้เหมือนกันนะครับในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จของชาวราศีสิงห์ผู้หลักผู้ใหญ่คนสูงวัยผู้ใหญ่แก่ผู้ใหญ่ที่เคยมีบารมีและช่วยเหลือยังช่วยอยู่ คุณจะต้องเจองานเร่งเจองานด่วนจากผู้ใหญ่คนนี้มาช่วยหรือขอแรงให้คุณไปช่วยขอให้คุณไปนะครับจะส่งผลดีทำให้คุณสำเร็จเพราะงานตรงนี้เนี่ยมันเป็นงานด่วนด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ได้งาน มันไม่น่าเป็นงานแต่เขาสามารถเขาเรียกคุณไปขอให้คุณไปแล้วเขาจะส่งผลตอบแทนให้คุณทำให้คุณสำเร็จได้เหมือนกันนะครับโดยรวมแล้วชาวชะตาราศีสิงห์แค่ระวังช่วงวันที่1ถึงวันที่15ในเรื่องสุขภาพเรื่องการเงิน แต่หลังจากวันที่15ถึง29ไปแล้ว ทั้งสุขภาพทั้งการเงินจะค่อยๆดีขึ้นนะครับทั้งหมดนี้คือโชคชะตาของชาวราศีสิงห์ในวันที่1ถึงวันที่29กุมภาพันธ์ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ